พวกเราเคยเจอปัญหาแอดโฆษณาแพงไหมคะหนึ่งในปัญหาของการยิงแอดโฆษณาแล้วแอดโฆษณาแพงคืออะไรรู้ไหมก็คือการใช้รูปแล้วก็แคปชั่นเดิมๆนะคะ ซ้ำๆกันอย่างเช่น บางแบรนด์นะคะ ก็ทำรูปให้กับตัวแทน เสร็จแล้วนะคะ ตัวแทนโอ้โหหลายพันคนมากๆเลย ก็รุมกันใช้รูปนั้นรูปเดียวนะเอารูปนั้นเนี่ยไปยิงแอดโฆษณาปรากฏว่า Facebook เขาจะมองภาพซ้ำๆซ้ำๆต่างๆเหล่านั้นนะคะเป็นขยะ ฉะนั้นวันนี้นะคะโค้ชดามีเคล็ดลับนะคะ บอกกับทุกคนว่าเมื่อเราได้รูปจากแบรนด์ของเรามาแล้วค่ะ แล้วเราต้องการไม่ให้รูปเราซ้ำนะคะ อยากต้องการให้มันมีความแตกต่าง แล้วก็ไม่ให้ Facebook มองเป็นขยะ เรามีวิธีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ทุกคนนะคะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน PicsArt นะคะ P I C S A R T กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเจอบวกกดเข้าไปนะคะ แล้วไปเลือกพื้นหลังดีกว่า กูต้าช็อตอันนี้นะคะ มันจะเป็นสีชมพูชมพูนะคะโค้ชดาก็เลยอยากได้พื้นสีชมพูเนาะเป็นพื้นหลัง คีย์คำว่าชมพูพื้นหลังตรงรูปเป็นขยายเห็นไหมคะ ให้ทุกคนสังเกตนะ ถ้าชมพูไหนนะคะ ที่มีรูปมงกุฎเนี่ย ก็แสดงว่าอาจจะเป็นรูปลิขสิทธิ์ รูปลิขสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยคำว่าเราสามารถเอามาใช้ได้ แต่ว่าเราจะต้องซื้อรายปีหรือว่ารายเดือนนะคะ ของแอปพลิเคชัน PicsArt เราจึงสามารถเอามาใช้ได้นะคะ จริงๆ แต่จริงๆแล้วรูปฟรีก็มีเยอะนะ งั้นเดี๋ยวโค้ชดาจะแต่งอันที่แบบฟรีๆนะ เอาเลือกอันนี้ อันนี้มันก็ออกเป็นสีพาสเทลนะคะ น่ารักน่ารักนิดนึงนะคะโค้ชดาจะเลือกผ้าพื้นหลังให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ติ๊กมาตรงเครื่องมือนะคะ ติ๊กมาตรงตัดรูปเสร็จแล้วเลือกให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลือก crop เอาว่าจะเอาช่วงไหน เออโค้ชดาเอาช่วงนี้ดีกว่านะคะ ก็ติ๊กนำไปใช้เห็นไหมคะ ได้รูปพื้นหลังแล้วนะคะลำดับต่อมานะคะ ก็กดคำว่าเพิ่มรูปถ่ายนะคะโค้ชดาตัดรูปพี่โดมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใช้ remove บี จี นะคะ ตัดพื้นหลังเรียบร้อยแล้ว กดรูปพี่โดมมาหนึ่งครั้ง กดเพิ่มมาแล้วนะคะ ให้พี่โดมอยู่มุมๆนะคะ เพราะว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็น <laughs> รูปเพียงเสี้ยวเดียวของพี่โดมนะคะอ่ะคราวนี้ไปเลือกผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็คือบูมกูต้าช็อต แล้วก็ไปเลือกกล่องของบูมกูต้าช็อตขึ้นมานะคะ กดเพิ่มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปที่ทางบริษัททำ shortcut ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หมายถึงตัดพื้นหลังเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาวางไว้ก่อน วางไว้ตรงตำแหน่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาขยับเพิ่มนะคะ หรือว่าจะลดลงมาดูว่าข้อความที่เราจะมาใส่อะเราจะใส่คำว่าอะไรนะคะ แล้ววิธีการใส่ตัวหนังสือนะคะ ก็กดไปตรง T นะคะ อ่ะสมมติโค้ชดาจะเขียนคำว่าผิวสวยขาวใสกว่าเดิมนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูก อันนี้ฟอนต์มันไม่สวยทุกคนโค้ชดาจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ วิธีการเปลี่ยนฟอนต์เห็นไหม เอ เอ สองตัวเนี้ย กดเข้าไป กดเข้าไปเลือกฟอนต์นะคะ จริงๆ อันนี้คือเป็นฟอนต์ค่าเริ่มต้นนะคะ แต่คราวนี้โค้ชดาไปโหลดมาแล้วนะคะ ฟอนต์ เอ่อ โค้ชดาขอใช้ฟอนต์นี้แล้วกันนะคะ ใช้ฟอนต์นี้นะคะ มันก็จะเข้ากับ product หน่อยนะคะ ทำให้มันเป็นสองบรรทัด อืม พื้นที่มันเยอะ ลดความห่างมาหน่อย อีกไปตรงความห่าง อ่า ตรง แล้วก็มาตรงเส้นตรงเห็นไหมคะ มันดีอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดโค้ชดาซื้อลิขสิทธิ์ของ PicsArt ไว้อะ มันจะสามารถจัดตัวแบบความห่างความกว้างอย่างเงี้ยได้นะคะ อ่า ผิวสวยขาวใสกว่าเดิมนะคะ วิ้งวิ้งเลยเห็นไหม พี่โดมหล่อเลย อยากลองเปลี่ยนสีดูอะ สีแดง จริงสีนี้ก็สวยนะ เอาสีนี้ดีกว่าเนาะ ทุกคนมันเข้ากันดี อ่า ผิวสวยขาวใสกว่าเดิมนะคะ ใส่คำว่าบูมกูต้าช็อตลงไปหน่อยได้ไหม ติ๊กตรงข้อความ บูมกูต้าช็อตมาละสีขาว เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ คือเหมือนรูปของบริษัทที่เขาทำให้เลยอะ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วยนะคะ สามารถเอาไปโพสต์ได้ ไม่ปิดค่าการมองเห็นด้วย เฟซก็จะมองว่าเป็นคอนเทนต์ที่สดใหม่ อ่ะ ถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ให้โค้ชดาด้วยนะ อย่าลืมติ๊กนำไปใช้นะคะ ถัดไปบันทึก